สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออก ประจำวันพฤหัสบดีที่ 30 มิถุนายน 2565 ค่ะ วันนี้ลักษณะอากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะเป็นหรือมั่งมาติดตามพร้อมๆกันค่ะ จากแผนที่อากาศผิวพื้นเวลาที่1ค่ะ ร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือตอนบนค่ะ และประเทศลาวตอนบนก้าวสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนค่ะ อีก ส่วนหนึ่งค่ะ พายุดิเพรสชันบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนค่ะ มีทิศทางการเคลื่อนตัวมาทางทิศตะวันตกค่ะด้วยความเร็วประมาณ 14 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ส่งผลให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยค่ะ มีกำลังแรงขึ้นค่ะ มาดูภาพถ่ายดาวเทียมเวลาที่ 9:40 ค่ะ เช้านี้ค่ะภาคใต้มีเมฆเป็นส่วนมากเลยค่ะ มาดูเรดาร์สุราษฎร์ธานีเวลา ที่ 10 ค่ะตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงปานกลางค่ะปกคลุมหน้าชายฝั่งบริเวณจังหวัดระนอง จังหวัดพังงาค่ะ แนวโน้มการเคลื่อนตัวก็จะเข้าปกคลุมบริเวณจังหวัดชุมพรและกาสุราษฎร์ธานีในเวลาต่อไปค่ะ ในส่วนของเรดาร์สทิงพระเวลาตี 10ค่ะตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงปานกลางค่ะปกคลุมบริเวณจังหวัด ตรังค่ะแนวโน้มการเคลื่อนตัวก็จะเข้าปกคลุมบริเวณจังหวัดพัทลุงในเวลาต่อไปค่ะ อีกกลุ่มหนึ่งค่ะจะเป็นฝนกำลังปานกลางถึงหนักค่ะปกคลุมบริเวณจังหวัดสงขลาค่ะ แล้วก็บริเวณ ประเทศมาเลเซียตอนบนค่ะ แนวโน้มการเคลื่อนตัวก็จะเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ มาดูรายงานอุณหภูมิของภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ อุณหภูมิสูงสุดเมื่อวานนี้ค่ะ วัดได้ 35.4 องศาเซลเซียสค่ะที่อำเภอเมืองจังหวัดสงขลาค่ะ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดเมื่อเช้านี้ค่ะ วัดได้ 23.6 องศาเซลเซียสที่อำเภอเมืองจังหวัดระนองโทษค่ะที่อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสค่ะ มาดูรายงานฝนสถานี24 ชั่วโมงของภาคใต้ฝั่งตะวันออก ตั้งแต่เวลา 7 โมงเช้าของเมื่อวานนี้ค่ะ จนถึงเวลา 7 โมงเช้าวันนี้ค่ะภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางเป็นแห้งๆค่ะ โดยวัดฝนสูงสุดค่ะได้ 21.6 มิลลิเมตรค่ะที่อำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ มาดูข้อมูลกันแล้วค่ะการมาดูการพยากรณ์อากาศวันนี้ค่ะภาคใต้ฝั่งตะวันออกวันนี้ค่ะ มีฝนฟ้าคะนองหลายพื้นที่ค่ะ บริเวณจังหวัดเพชรบุรีลงไปถึงนราธิวาสค่ะ วันนี้จะมีฝนอยู่ในเกณฑ์40%ของพื้นที่ค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดก็อยู่ในช่วง 24-26 องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิสูงสุดค่ะจะอยู่ในช่วง 33-34 องศาเซลเซียสค่ะ มาดูคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยวันนี้ค่ะเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ค่ะความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรค่ะบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นก็จะสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะฉะนั้นขอให้พี่น้องชาวเรือค่ะหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะ มาดูการหมายสภาวะอากาศระหว่างวันที่ 30 มิถุนายนถึงวันที่ 6 กรกฎาคมค่ะภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนค่ะวันที่ 30 มิถุนายนจนถึงวันที่ 2 กรกฎาคมค่ะจะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ 60 ของพื้นที่ค่ะ วันที่ 3 กรกฎาคมถึงวันที่ 6 กรกฎาคมค่ะจะมีฝนลดลงค่ะอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ 40 ของพื้นที่ค่ะ มาดูภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างกันบ้างค่ะวันที่ 30 มิถุนายนถึงวันที่ 2 กรกฎาคมค่ะจะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ 40 ของพื้นที่ค่ะแล้วก็วันที่ 3 กรกฎาคมถึงวันที่ 6 กรกฎาคมค่ะจะมีฝนลดลงเช่นเดียวกันค่ะจะอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ 30 ของพื้นที่ค่ะ สำหรับการพยากรณ์อากาศวันนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามให้กับช่อง YouTube ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกเลยค่ะพบกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน